สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะพูดถึงความคาดหวังกับเจตนานะครับ หรือว่า expectation กับ intention นะครับว่าเหมือนหรือต่างกันยังไงนะครับ ในการใช้สารเปิดจิตเนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า set and setting นะครับว่าคืออะไร ว่ามีเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากนะครับ setting ก็คือสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ด้วย รวมทั้งคนที่เราอยู่ด้วยว่า มีความสงบปลอดภัยไว้ใจได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับส่วน set เนี่ยก็ย่อมาจาก mindset ซึ่งใน mindset เนี่ยก็ประกอบด้วยหลายอย่างนะครับก็คือสภาพจิตใจของเราณตอนนั้นเอง แล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือ intention ของความหรือว่าเจตนาว่าเราใช้สารเปิดจิตณขณะนั้นเพื่ออะไรนะครับก่อนอื่นต้องพูดให้ชัดเจนนะครับว่าวิดีโอนี้ไม่ได้มีจุดประสงค์ในการชี้นำหรือแนะนำให้ใช้สารผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับจัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้ เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องเหมาะสมนะครับ เพราะว่าการใช้สารเปิดจิตเนี่ย มันสามารถที่จะนำพาให้เราให้จิตของเราเนี่ย ได้เห็นได้รู้ได้คิดต่างๆขึ้นมาเยอะมากนะครับแล้วการที่เรา มี intention หรือเจตนาเนี่ยมันจะเป็นไกด์ให้เราหรือเป็นผู้นำทางให้เรา ได้รับในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเราจริงๆครับ ซึ่งแต่คราวนี้มันมีความแตกต่างกับความคาดหวังตรงที่ว่าคาดหวังเนี่ยมันก็คือเราคาดหวังว่า ฉันจะได้เห็นนู่นเห็นนี่ฉันจะได้เจอกับสิ่งนั้นสิ่งนี้จะได้นั่งคุยกับพระพุทธเจ้าบ้างจะได้นั่งคุยกับมนุษย์ต่างดาวบ้างจะได้ไปสวรรค์บ้างจะได้ลงนรกบ้างจะได้อะไรเงี้ยนะอันนั้นคือคาดหวังนะครับคืออะไรก็แล้วแต่ที่เรา รู้ว่าในใจเราอยากได้ แล้วถ้าเราไม่ได้เราจะผิดหวังอันนี้คือความคาดหวัง ตราบใดสมมติว่า มีคนถามว่าคุณจะใช้เห็ดเพื่ออะไรคุณจะใช้นู่นใช้นี่เพื่ออะไรแล้วคุณก็ตอบว่าอ๋อเพราะว่าฉันอยากจะบรรลุธรรม อย่างนี้เป็นต้นคืออันนั้นมันเป็นความคาดหวังนะครับหรือว่าอาจจะฉันอยากจะไปนิพพานอะไรเงี้ยฉันอยากจะ ego death อย่างเงี้ยฉันอยากจะอะไรก็ตามฉันอยากจะอยู่อย่างเงี้ยอันเนี้ย ถ้าเกิดคุณไม่ได้ล่ะถ้าเกิดคุณไม่ได้นั่งคุยกับพระพุทธเจ้าแล้วคุณไม่ได้บรรลุล่ะถ้าคุณไม่ได้ อย่างที่คุณคาดหวังล่ะมันก็คือผิดหวังอยู่ดีพอคุณผิดหวังเวลาคุณอยู่ในประสบการณ์แล้วคุณผิดหวังเนี่ย มันจะเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีเลยครับมันก็จะทำให้คุณเหมือนกับ หูก็ไม่เปิดตาก็ไม่เปิดจิตใจก็ไม่เปิดมันจะรับอะไรต่างๆได้ยากมากนะครับมันจะจมอยู่กับความผิดหวังแล้วแบบ มันจะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณเปลี่ยนซะ คุณเปลี่ยน ความคาดหวังตรงนั้นให้เป็นเจตนานะครับโอเคเจตนาคุณใช้เพื่ออะไร สมมติว่าคุณบอกว่า คุณต้องการ บรรลุธรรมนี้เป็นต้น คุณก็เปลี่ยนซะเปลี่ยนจากความคาดหวังที่คุณคาดหวังว่าคุณจะบรรลุธรรมเนี่ยเปลี่ยนเป็นว่า ทำยังไงคุณถึงจะบรรลุธรรม คุณจ้างตั้งเจตนาเป็นลักษณะคำถามก็ได้เจตนาเป็นอะไรกว้างๆนะเช่นคุณอยาก กว้างๆเช่นสมมติว่าอยากรู้ว่าจักรวาลนี้คืออะไรเราคือใคร มาจากไหนหรืออะไรเงี้ยอันเนี้ยก็เป็นเจตนาได้หรือว่าเป็นคำถามก็ได้นะครับคำถามที่เรารู้ว่าคำตอบอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้มาเนี่ยมันจะไม่ทำให้เราผิดหวัง เช่นอย่างที่ผมว่าไปก็คือสมมติคุณอยากบรรลุธรรมเงี้ย แทนที่คุณจะ ตั้ง ความหวังว่าคุณต้องการบรรลุธรรมเนี่ยคุณก็เปลี่ยนซะเปลี่ยนจากความคาดหวังนี่เป็นเจตนาว่าโอเคหรือเป็นคำถามว่าคุณจะทำยังไง ให้บรรลุธรรม จะทำยังไงให้เข้าใจความจริง ทำยังไงให้เข้าใจตัวตนอย่างนี้เป็นต้นครับตัวอย่างเช่นตอนนั้นผมก็เคยถามคนหนึ่งว่าโอเคจุดประสงค์ที่คุณมาเข้าพิธีนี้เพื่ออะไรเขาก็บอกว่าอ๋อเขาต้องการ ความสงบนิ่ง เขาต้องการแบบให้ตัวเขาแบบจิตใจสงบอะไรเงี้ย ซึ่ง ผมก็บอกเขาว่ามันไม่ใช่นะอันนั้นเป็นความคาดหวังเขาก็งงๆเขาก็แยกไม่ออกว่ามันคืออะไรหรอ อ๋อเพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณอยู่ในประสบการณ์แล้วคุณอยู่ในทริปแล้วคุณไม่ได้สงบล่ะคุณไปเจอพายุแบบหมุนคุณไปเจอแบบความวุ่นวายแบบวกแตกวกแตนอะไรบ้างเนี่ยมันเกิดได้ทั้งนั้นนะแล้วคุณก็ผิดหวังใช่ไหมพอคุณเจตนาคุณบอกว่าเจตนาคุณคือความสงบเนี่ยแต่ปรากฏว่าคุณไม่ได้ ความรู้สึกนั้นคุณก็จะผิดหวังแล้วพอผิดหวังปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เหมือนกับ ทวารทั้ง6ของเรามันก็จะปิดพอปิดปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาได้ ผมก็เลยแนะนำให้เขาเปลี่ยนซะว่าโอเคแทนที่คุณบอกว่าฉันอยากจะสงบนิ่งอย่างนี้เป็นต้นคุณก็เปลี่ยนคำถามว่าทำยังไง ถามไปที่สมุนไพรว่าทำยังไงให้ฉันสงบนิ่งทำยังไงให้ฉันเข้าใจความจริงทำยังไงให้ฉันมองเห็นทิศทางในอนาคตทำยังไงให้ฉันอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยคือลักษณะคำถามแบบนี้อะไรก็แล้วแต่ที่คุณได้มาตอนนั้นเนี่ยมันคุณรู้แล้วมันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ต่อให้คุณไม่ได้ก็ตามแต่สุดท้ายแล้วจิตใต้สำนึกมันจะมีอะไรบางอย่างที่มันจะคอยบอกคุณตลอดซึ่ง หลายคนก็ถามว่าไอ้ message หรือว่าบทสนทนาที่เราได้เนี่ยมันเกิดจากเราคุยกับสมุนไพรหรือเปล่า หรือว่าเราคุยกับมนุษย์ต่างดาวหรือว่าเราคุยกับเทพเจ้าหรือว่าเราคุยกับอะไรเงี้ย มันไม่ได้สำคัญเลยนะครับคุณจะคุยอะไรก็ได้คุณจะคุยอะไรกับใครก็ได้นะครับมันไม่ได้สำคัญเลยว่าสิ่งที่คุณคุยนั้นเป็นใครซึ่งจริงๆแล้วมันเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับเปลี่ยนไปตามจริตและตามวัฒนธรรมของคนนั้นมากกว่าเช่นสมมติคนที่แบบ พุทธจ๋าเงี้ยแบบเข้าวัดเข้าวาตลอดเงี้ย เวลาเขาอยู่ในประสบการณ์สารเปิดจิตเนี่ยเขาก็อาจจะได้ความรู้สึกว่าเขานั่งคุยกับพระอรหันต์ก็ได้ อาจจะได้นั่งคุยกับพระโพธิสัตว์หรือว่าพระพุทธเจ้าก็เป็นไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดคนที่แบบนับถือในพระเจ้าฮินดูเงี้ยเขาก็บอกว่าเขานั่งคุยกับพระพิฆเนศมานั่งคุยกับพระศิวะมาอย่างนี้เป็นต้น ส่วนคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเลยเขาก็นั่งคุยเหมือนกันแต่ก็จิตเขาอาจตีความว่าเขานั่งคุยกับมนุษย์ต่างดาวก็ได้หรือว่าเขานั่งคุยกับตัวเขาเองก็ได้มันเป็นได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันไม่สำคัญนะว่าคุณนั่งคุยกับใครต่อตราบใดที่คุณรู้ว่าโอเคคุณได้คุยกับใครสักคนหนึ่งหรือว่าพลังงานสักอย่าง แล้วคุณมีเจตนาเป็นตัว guideline เป็นตัวนำว่า อ๋อบทสนทนาแบบนี้ เขาต้องการบอกใบ้อะไรกับเรากับสิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อเราเป็นต้น เพราะว่าในประสบการณ์ใน psychedelic เนี่ยภาพหรือว่าความรู้สึกหรือว่าเสียงหรือว่าอะไรก็แล้วหรือบทสนทนาที่เราได้ มันจะค่อนข้าง abstract นะครับ มันจะไม่ได้ clear cut ซะทุกครั้งตลอดไป มันจะค่อนข้าง abstract บางทีแบบรูปมาแบบ geometry แล้วแบบ mandala อย่างเงี้ยมันคืออะไรอ่ะมันก็สวยๆไปแล้วไงต่อ แต่ว่าถ้าเกิดคุณมีเจตนาว่าฉันต้องการอยากรู้ว่า เช่นคุณอยากรู้ว่าจักรวาลนี้คืออะไร หรือว่าตัวฉันเป็นใครเนี่ยบางทีภาพที่คุณเห็นนั้น มันอาจจะทำให้คุณระลึกถึงอะไรบางอย่างได้ก็ได้อาจจะแปลว่าเฮ้ย มันคือตัวฉันก่อนที่ฉันจะเกิดมาบนโลกหรือเปล่า หรืออะไรเงี้ยหรือมันคือจักรวาลก่อนที่จะเกิดบิ๊กแบงหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ยคือจิตคุณก็ตีความไปได้ไงเพราะว่าคุณมีเจตนาตั้งไว้แล้วว่า คุณต้องการรู้ความจริงของจักรวาล คุณต้องการรู้จักตัวเอง คุณต้องการโน่นต้อง คุณแบบอยากรู้ว่าทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์ ต่อชีวิตเรา เช่น อยากรู้ว่าอนาคตเราจะทำธุรกิจอะไรต่อ บางทีสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยมันอาจเป็นการบอกใบ้ว่าเฮ้ยหรือว่าฉันทำแบบนี้ทำแบบนั้นขึ้นมาขาย หรือว่าบริการแบบนั้นแบบนี้ขึ้นมาขายก็ได้ มันตีความไปได้หลายอย่างนะครับ แต่ภาพนะหรือประสบการณ์นั้นมันก็ยังคงเป็นประสบการณ์อยู่ตรงนั้นแหละ เพียงแต่ว่ามันจะมีความหมายต่อคุณหรือเปล่า มันอยู่ที่เจตนาว่า คุณจะตีความตรงนั้นให้มันเกิดประโยชน์ต่อคุณยังไง เพราะฉะนั้น ให้ชัดเจนนะครับ ก่อนที่จะใช้สารเปิดจิตทุกครั้งเนี่ยถามตัวเองนะครับว่า ฉันทำเพื่ออะไร ทำไปเพื่อทำไมนะครับ ถ้าเพื่อความสนุกเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าหนึ่งไม่มีอะไรการันตีนะครับ ว่ามันจะสนุกเสมอไป แล้วมันโอกาสแทบจะ 50-50 ด้วยซ้ำไป โอกาสที่จะไม่สนุกมันก็สูงมาก ครับ แต่ว่าก็ไม่ควรมีความคาดหวังเหมือนกันนะเช่นคาดเพื่อนคุณอาจจะเคยได้ยินว่าเพื่อนเอ้ยเพื่อนใช้นู่นใช้นี่แล้วก็ได้ขึ้นไปยานอวกาศคุยกับมนุษย์ต่างดาวเฮ้ยฉันอยากไปบ้างก็เลยกินบ้างอะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นนะครับคุณอาจจะไม่เจอก็ได้คุณอาจจะลงนรกไปเลยก็ได้ลงใต้ทะเลหรือ ไปดาวอังคารหรืออะไรก็ได้นะครับมันแล้วแต่คนมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องคาดหวังเลยนะคุณจะเจออะไรเป็นการเฉพาะนะเจออะไรก็เจอเพียงแต่ว่ามีเจตนาไว้ว่าคุณทำเพื่ออะไรตอบให้ได้ว่าคุณทำเพื่ออะไรหรือคุณมีคำถามว่า คุณสามารถที่จะไปถึงจุดนั้นได้ยังไงคุณจะเป็นคนที่ มีจิตใจสงบได้ยังไงคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ยังไงคุณจะเป็นคนที่มีความรักความเมตตาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับคือถามเหมือนกับคุณเข้าไปถามผู้รู้ถามอาจารย์คนหนึ่งว่าผมควรจะทำไงดีครับ เพื่อผมจะได้รู้สิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อผมจะได้ตัดสินใจต่อไปในอนาคตได้อันนั้นก็จะเป็นเจตนาที่มันทำให้ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมันมีความหมายมากขึ้น ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราแยกให้ออกชัดเจนปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้ในระหว่างประสบการณ์เนี่ยเรา ได้เนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อเราไม่มากก็น้อย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมา integrate อีกทีหนึ่งก็คือต้องเอาความคิดพวกนั้นนะมาควบรวมอีกทีหนึ่งซึ่งผมจะทำอีกวิดีโอหนึ่งพูดเกี่ยวกับการ integrate หรือว่าการควบรวมในการนำประสบการณ์พวกนี้กลับไปประยุกต์ในชีวิตประจำวันของเราอีกทีหนึ่ง นะก็ใครมีคอมเมนต์หรือคำถามก็เขียนคุยกันข้างล่างได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับขอบคุณครับ